พี่ ผมแม่งจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนเลวแล้วพี่ ผมไม่ไหวแล้ว
อะไรมึงเนี่ย
แม่งหลอกผมอะเพื่อนผมอะ
ทำไม
มันบอกว่ามันจะไม่จีบคนนี้แล้วอะ
แล้วไง
แล้วมันก็ยังไปจีบอะแล้วมันจะเสือกไปคบกันอีกอะ มันหลอกผมอะ
อ้าว แล้วยังไงอ่ะแล้วมึงไปเสือกอะไรเขาคบกันนะ
ก็มันบอกว่ามันจะไม่จีบแล้วอะแล้วมันได้ไปคบกันอีกอะ
คือมึงชอบผู้หญิงคนนี้ด้วยว่าไง
ให้ผมทำไง ใช่ผมชอบผู้หญิงคนนี้มาก
เย็นเว้ยเย็นเย็นเย็น
แล้วมึงจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนชั่ว
ใช่ครับ
เขาเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ฮะ โอ้บอลกูจะบอกมึงนะเว้ย ว่า คนดีในโลกนี้มันหายากเว้ย
Yes.
การที่มึงอ่ะโดนคนชั่วทำชั่วใส่มึงอ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องไปชั่วตามเขาเว้ย
Yes.
รักษาความดีของตัวเองเอาไว้เว้ยแล้วโลกจะเจริญนะเว้ย
งั้นขอจัดหนักๆก่อนหนึ่งทีไม่ไหวแล้วพี่
จัดหนักเฮียอะไรวะ ไอ้เฮียเล่ากู เฮียนี่
กูรอ